นัยสิบเอ็ดสังสัมวิเกหิติ โสมนัสสินทเยนะโสมนัสสินทรีย์โสมนัสเวทนาเป็นเวทนาขันธ์ธรรมายธรรมธาตุก็นับสงเคราะห์เวทนาด้วยกันเอาโสมนัสออกไปก็คือสุขทุกข์โทมนัสเบกขา แล้วหาจิตเจตสิกที่ประกอบในเวทนาพวกนี้ไปแยกขันธธาตุเป็นสัมปยุต นามประกอบก็ได้มีสี่ขันธ์หักตัวถามเป็นเวทนา หารออกไปก็ได้ขันธ์สามคือสัญญาสังขารวิญญาณ จิตที่ประกอบในเวทนาพวกนี้เป็นมนายตนะหรือมีวิญญาณอย่างเงี้ยต้องมีมนายตนะ ธาตุได้เท่าไหร่เราก็คิดในเบกขาห้าธาตุที่เป็นตัวประกอบอย่างเงี้ย ได้วินหกเว้นกายวินสุขทุกข์ ที่ประกอบในนี้เป็นกายวินรวมกันก็เป็นวิญญาณธาตุเจ็ดครบ เจตสิกเท่าไหร่ก็คิดเบกขาดึงเยอะที่สุดก็คือสี่หกเว้นเวทนาแล้วก็ดึงโทมนัส ก็มีโทจกะสี่ประกอบตายตัวอยู่ ก็บวกกันก็เป็นเจตสิกห้าสิบเว้นเวทนา สุขทุกข์โทมนัสเบกขาเป็นนามนามวิปรูปขันธ์หนึ่งโอสิบโอสิบ เป็นเจ็ดครบนะโอสิบตายตัว เจตสิก ยังไม่ครบยังเหลืออีกหนึ่ง ก็คือที่ซ่อนอยู่ในโสมนัสก็คือปีติแล้วก็อย่าลืมสุขุมรูปนิพพานนัยสิบวิวิปรับเก อธิโมกเขนะอธิโมกเขนะนำได้แก่อธิโมกเจตสิกที่ประกอบกับจิตเจ็ดสิบแปดจิตเจ็ดสิบแปดก็เว้นเลยไป เป็นทวิสิบกับวิจิกิจฉาสัมยุตจิตหนึ่ง ตัวเว้นนั่นแหละมาเป็นทวิป แต่ว่าไม่ลงตัวเลข ลงทวิปัญจวิญญาณแล้วขีดไว้หรือใครจะเขียนจิตตุบาทไปเลยก็ได้ แล้วก็วิจิกิจฉาสัมยุตจิตตุบาท ตามด้วยรูปนิพพานเพราะตรงนี้เป็นนามอย่างเดียว นามนี้เป็นนามที่เหลือวิกรูปนิพพานเยนมาหลัง จิตเจที่หายไปจากเจแรกใช้คำว่าสาธิโมกเจ็ดสิบแปดก็คือจิตเจ็ดสิบแปดนี่แหละ ตามด้วยเจตสิกที่ประกอบจิตตุบาท ก็คือ เจ็ดสิบแปดบวกเจตสิกห้าเอ็ดเว้นวิจิกิจฉา เป็นนามอย่างเดียวนามวิปรูปขันธ์หนึ่งโอสิบธาตุโอสิบใส่เลขหนึ่งไว้ วิญญาณธาตุมีเจ็ดสาธิโมกเจ็ดสิบแปดได้สองธาตุเอาเว้นทวิสิบ
สิบห้า
ก็ได้สองธาตุ เจ็ดลบสองก็เหลือห้าห้าก็คือทวิปัญจวิญญาณธาตุห้า เจตสิก เหลืออีกหนึ่งก็คือตัวเว้นเนี่ยหรือเจที่ประกอบตายตัวอยู่ในวิจิกิจฉาสามก็คือวิจิกิจฉาเจตสิกหนึ่งแล้วก็อย่าลืมสุขุมรูปนิพพาน ระยะสิบสี่วิปสังอสัง ปรมัตเถหิธัมเมหิ สาสเวหิธัมเมหิ คันธนิเยหิธัมเมหิ อุปาทานิเยหิธัมเมหิ อันนี้ปรมัตเถหิเป็นอารมณ์ของปรมาสะตัวนี้ ถ้าเป็นอารมณ์เป็นอารมณ์ สังกิเลสิกะ สังกิเลสิกะก็เป็นอารมณ์ องค์ธรรมเดียวกันหมดเลยค่ะ คือโลกุยจิตแปดเอ็ด เจสิกห้าสอง รูปยี่แปด เพราะฉะนั้นจิตที่เหลือเป็นตัววิบก็คือเหลือโลกุตระ จิตหมดแล้วก็ตามด้วยเจตสิกที่ประกอบเลยค่ะ จิตตุบาท ก็ได้แค่นี้พอบอก มีรูปอยู่เป็นองค์ธรรมอยู่ นิพพานก็ไม่ได้ นิพพานกับรูปไม่สัมไม่วิบก็ได้แค่นี้ค่ะ โลกุตระจิตตุบาท และเอามานับสงเคราะห์ได้แล้วก็ได้ จิตกับเจก็ได้นามขันธ์สี่ครบ อายนะโลกุตระจิตเป็นมนายตนะ เจตสิกที่ประกอบเป็นธรรมายนะ อายนะสองธาตุก็ได้สอง โลกุตระเป็นจิตแปดเป็นแค่มโนวิญญาณธาตุ เจตสิกที่ประกอบเป็นธรรมธาตุ นับสงเคราะห์ไม่ได้รูปขันธ์หนึ่งโอสิบธาตุ และสองไม่ได้สิบหกโอสิบอีกหกเว้นมโนวิญญาณธาตุ ระยะเจ็ดสัมมิปกับ เก จักขุวิญญาณธาตุยา จักขุวิญญาณจิตสองประกอบกับสัพพจิตตสาหนะเจตสิกเจ็ดได้ กับประธานบทเอาไปรวมกัน เป็นจักขุวิญญาณธาตุจิตุบาท ก็ไม่ประกอบกับเมื่อเป็นวิญญาณธาตุก็ไม่ประกอบกับฉวิญญาณธาตุจิตุบาทที่เหลือและรูปยี่แปดนิพพาน หาไม่ประกอบขันธธาตุเท่าไร จิตเจรูปมาครบขันธ์ห้าเป็นนักเก อายตนะก็ครบสิบสองรูปมาจิตมาครบสิบสอง ถ้านานาแล้วคงเหลือแต่วิญญาณธาตุ วินเจ็ดหักหกเหลือหนึ่งก็คือจักขุวิญญาณธาตุ นัยยะสิบสาม อสังสัมมิปเกหิจิ สังกิริฏฐะโนกิเลสะ สัพพลีก็คือสังกิริเถหิเจวะโนจะกิเลเสหิธัมเมหิ องค์ธรรมก็คือสังกิริฏฐะเป็นองค์ธรรมเนาะ สังกิริฏฐะก็คืออสรสิบสองเจสิกเต็มๆ ยี่สิบเจ็ด แต่เขาบอกว่าโนกิเลสะ เอากิเลสะ กิเลสออกไปสิบก็จะเหลือเจสิกสิบเจ็ด เว้นกิเลสองค์ธรรมสิบเป็นองค์ธรรม จิตเจก็ได้นามขันธ์สี่ อายนะอสรจิตสิบสองเป็นมนายตนะ เจสิกสิบเจ็ดเป็นธรรมายนะ อสรจิตสิบสองเป็นแค่มโนวิญญาณธาตุ เจสิกสิบเจ็ดเป็นธรรมธาตุ อันนี้จิตเจ เยธรรมาก็ต้องเป็นโอสิบสอง ข้อนี้สิบสาม เยธรรมามีแค่สองอย่าง จิตเป็นเก้ากับโอสิบสอง อันนี้จิตเจมาแล้วต้อง นับสงเคราะห์โอสิบสอง เป็นรูปรูปประกอบอะไรไม่มีนัตถิ รูปไม่ประกอบตายตัวกันนอนสี่หนึ่งเจ็ดบังสันเจสิกห้าสอง นัยยะหกสัมมิปเกหิจิ อรูปภโวสัมปยุตโตวิปยุตโต อรูปสี่เจสิกสามสิบครบนามขันธ์สี่ ไม่มีอะไรประกอบแล้วสัมนัตถิเลย วิป อรูปภาวะเป็นนามอย่างเดียว นามวิกรูปขันธ์หนึ่งโอสิบธาตุโอสิบใส่เลขหนึ่ง ถ้าจิตไม่เต็มมาห้ามใส่โอสิบ ตอนนี้นะ ถ้าจิตไม่เต็ม ให้เขียนเลขหนึ่งไว้ก่อน แล้วก็วิญญาณธาตุมีเจ็ด รูปวิบากสี่เป็นมโนวิน มีเจ็ดหักหนึ่งแล้วหกเว้นมโนวิน เจสิกห้าสองตั้งลบสามสิบเหลือยี่สิบสองแล้วอย่าลืมสุขุมรูปนิพพาน แต่ถ้าตรงนี้เป็นวิปากาธรรมา วิปากาธรรมาตรงนี้จะได้โอสิบนะ ถ้าตรงนี้เป็นวิปากธรรม วิปากาธรรมา ตรงนี้จะได้โอสิบเฉยๆ ต่อไปอันนี้ก็คือจิตไม่เต็ม แต่ได้เขาได้วิญญาณธาตุเจ็ดครบถ้าเป็นวิปากา ในเจ็ดสัมมิปกับเก สัญญาขันเทนะ องค์ธรรมคือสัญญาเจสิกที่ประกอบกับจิตแปดสิบเก้า จิตแปดเก้ามีเจสิกประกอบเต็มเต็มห้าสอง เอาสัญญาออกหนึ่งเหลือห้าเอ็ด ตัดประธานทั้งหมดเอาสัญญาเข้าไปรวมก็เป็นจิตแปดเก้า เจสิกห้าสอง ก็ไม่ประกอบกับรูปยี่แปดนิพพาน รูปยี่แปดนิพพานไม่ประกอบตายตัวกับเอาสี่หนึ่งเจ็ดบางส่วนเจสิกห้าสอง อย่างเงี้ยสิบสาม อสังสามิปเกหิจิ ชีวิตตินระเยนะ ชีวิตตินทรีย์องค์ธรรมได้แก่ชีวิตรูป ชีวิตตินทรีย์เจตสิก ชีวิตรูปเป็นรูปขันธ์ ชีวิตตินทรีย์เจตสิกเป็นสังขารขันธ์ ทั้งชีวิตรูปและชีวิตตินทรีย์เจตสิกเป็นแค่ธรรมายนามธาตุ นี่รูปมีธรรม นี่ธรรมาก็ต้องเป็นจิตแปดเก้า หาตัวประกอบก็คือเจตสิกห้าสอง เอาไปแยกขันธ์ธาตุก็ได้ขันธ์สาม ก็คือเวทนาสัญญา อาจารย์ลูกแก้ให้หน่อย
เวสันสัง
เวสันสังเป็นสังขารขันธ์
เวสันสัง
เจตสิกห้าสองได้ขันธ์สาม เวสันสัง เจตสิกห้าสองเป็นธรรมายธรรมธาตุใส่ไม่ได้ ให้ยกไปใส่บางส่วนเลยค่ะ เจตสิกห้าสอง จิตเป็นเก้าเป็นนามจิตเต็ม เมื่อจิตเต็มแล้วก็วิเคราะห์ตอบเดียวเลยค่ะ รูปขันธ์หนึ่งอสิบอสิบบางส่วนสุดนิด ในยสงปริเทวะสัทธารม สัทธารมเป็นรูปขันธ์เป็นสัทธายนะสัทธาธรรมที่พระองค์ทรงแสดงสำหรับรูปคือขันธ์เหมือนอายตนะธาตุต่าง ขันธ์เหมือนกันเป็นรูปขันธ์เหมือนกันต้องคิดอยู่ในรูปยี่สิบแปดเท่านั้นห้ามไปคิดที่อื่น รูปยี่สิบแปดเอาสัทธารมออกหนึ่งก็เหลือรูปยี่สิบเจ็ดเป็นสัทธารม แล้วรูปยี่สิบเจ็ดนับสงเคราะห์ลงมาก็เป็นรูปขันธ์โอสิบเอ็ดในนี้ก็เป็นโอเก้าเว้นสัทธายตนะสุขุมรูปเป็นธรรมายตนะ ธาตุได้เท่ากันโอเก้าทำหนึ่งเว้นสัทธาธาตุถามในยสองถามอสัง นับสงเคราะห์ไม่ได้ด้วยขันธ์ธาตุเท่าไหร่ขันธ์มีห้าได้แล้วหนึ่งไม่ได้คือนามขันธ์สี่อายตนะทั้งหมดมีสิบสองได้แล้วสิบไม่ได้สองก็คือตัวเขาเองสัทธายตนะบวกด้วยจิตจิตก็คือมนายตนะ ธาตุทั้งหมดมีสิบแปดได้แล้วสิบ ไม่ได้แปดก็คือตัวเขาเองสัทธธาตุหรือตัวเว้นนี่แหละ บวกด้วยจิตก็คือวิญญาณธาตุเจ็ด นัยสิบวิวิปกลับเกสัพปีติเกหิธัมเมหิ องค์นำคือสัพปีติกจิตธาตุเอ็ดเจสิกสี่หกเว้นปีติ ถ้าเจอปีติสหคตะหรือสัพปีติกะให้ตีเขาเป็นโสมนัสในการหาวิป ตีเขาเป็นโสมนัสเลยค่ะก็วิปเวทนาที่เหลือก็คือสุขทุกข์โทมนัสอุเบกขาสหคตะแล้วขีดไว้ว่ายังมี กลุ่มของโสมนัสจตุชาเนี่ยเป็นโสมนัสแต่ปีติไม่เข้าประกอบอยู่นะ ตามด้วยจิตตุปะได้เลย เมื่อวิปกับนามวิกนามที่เหลือจบนามวิกรูปวิกนิพพานได้เยธรรมะหลังก็คือสัมปีติกจิตตุปะ ก็คือห้าเอ็ดบวกสี่เจ็ดเป็นนามอย่างเดียวนาวิกรูปขันธ์หนึ่งโอสิบธาตุโอสิบใส่เลขหนึ่งไว้เฉยๆวิญญาณธาตุเจ็ดสัพปีติกจิตธาตุเอ็ดเป็นแค่มโนวินวินเจ็ดหักหนึ่งแล้วหกเว้นมโนวิน เจตสิกก็เหลือห้าดวงที่ซ่อนอยู่เนี่ยโทมนัสมีโตกะสี่อยู่เบกขามีวิจิกิจฉาหนึ่งแล้วก็สุขุมรูปนิพพานเนี่ย นัยเก้าสัมสังกลับเก กัมมภเวนะสังขารนิเทศองค์นำเดียวกัน คือเจตนาที่ในอกุศลจิตสิบสองโลกิยกุศลจิตสิบเจ็ดที่ในกับเขาคือตัวประกอบ เจตสิกเต็มเต็มห้าสิบสองเอาเจตนาออกหนึ่งเหลือห้าสิบเอ็ดเว้นเจตนาได้เยธรรมะหลังใช้ชื่อเลยอกัมมภวะ ถามประกอบขันธธาตุได้เท่าไหร่เอาเยธรรมะแรกนะมาแยกขันธธาตุนามประกอบก็ได้มีสีขันธ์หักสังขารขันธ์ออกไปก็ได้ขันธ์สามคือเวทนาสัญญาวิญญาณ อกุศลจิตสิบสองโลกิยกุศลจิตสิบเจ็ดเป็นมนายนะเป็นมโนวิญญาณธาตุสังขารขันธ์บางส่วนจาก ห้าสิบเอ็ดเอาเวทนาสัญญาออกเหลือสี่สิบเก้า ธรรมายธรรมธาตุบางส่วนยกมาเลยหาเจตสิกห้าเอ็ดเป็นเจตนาเจตสิก ในยะสิบเอ็ดสังสัมวิเกหิจิสุขินระเยนะสุขินเสองนำได้แก่ เวทนาเจตสิกที่ในสุขกายหนึ่งเวทนาเจตสิก เป็นเวทนาขันธ์ธรรมายธรรมธาตุ นับสงเคราะห์ก็นับสงเคราะห์เวทนาที่เหลือด้วยกันเอาสุขออกไปก็นับสงเคราะห์ทุกข์ โสมนัสโทมนัสแล้วก็อุเบกขา ซึ่งเป็นเวทนาอย่างเดียวหาจิตเจตสิกที่ประกอบในเวทนาพวกนี้มาแยกขันธ์ธาตุส่วนสัมปยุตนามประกอบก็ได้มีสี่ขันธ์หักเวทนาขันธ์ออกไป ก็ได้ขันธ์สามคือสัญญาสังขารวิญญาณ จิตที่ประกอบในเวทนาพวกนี้เป็นมนายนะจิตที่ประกอบในเวทนาพวกนี้ได้เท่าไหร่ก็ได้ ในอุเบกขา ก็มีวินหกเว้นกายวินสุขทุกทุกตัวนี้เป็นกายวินก็รวมแล้วก็ได้วิญญาณธาตุเจ็ดครบเจสิกเท่าไหร่ถ้าเราคิดเบกขาสี่หกโทมนัสดึงโทสี่มาโสมนัสดึงปิติ หรือถ้าเราคิดโสมนัสสี่สิบหกในโทมนัสดึงสี่เบกขาดึงวิจิกิจฉาหนึ่งรวมแล้วก็ได้เท่ากันก็คือเจสิกห้าสิบเอ็ดเป็นเวทนา สุขเอ้ยไม่ใช่ทุกข์ โสมนัสโทมนัสเบกขาเป็นนาม นามนี่เป็นรูปขันธ์หนึ่งโอสิบโอสิบเป็นเจ็ดครบแล้วเนาะ เจสิกก็ครบแล้วโดยเฉพาะสุขุมรูปนิพพาน เนื้อห้าขันธ์ธาตุต่างเราประธานบท กิเลเสหิธัมมหิ องค์ธรรมคือกิเลสองค์ธรรมสิบกิเลสองค์ธรรมสิบเป็นสังขารขันธ์ธรรมายนามธาตุ เจอย่างเดียวอันนี้ถือว่าเป็นเจอย่างเดียว เจอย่างเดียวเยธรรมาจะต้องเป็น เจอย่างเดียวนิพพานอย่างเดียวองค์ธรรมของเยธรรมาแรกก็ต้องเป็นจิตแปดเก้าโอสิบสองแล้วลองนับสงเคราะห์ลงมาต่างกันจริงไหมโอสิบสองเป็นรูปขันธ์จิตแปดเก้าเป็นวิญญาณขันธ์โอสิบสองเป็นโอสิบจิตแปดเก้าเป็นมนายนะ โอสิบสองเป็น โอไรก็ธาตุสิบจิตแปดเก้าเป็นวิญญาณธาตุเจ็ดเนี่ยเราจะได้ขันธ์ต่างอายนะต่างธาตุต่างมาเลย ปรมัตถธรรมที่เหลือจากจิตและรูป มาหมดเลยอ่ะ คือเจสิกนิพพานโดยการแยกเป็นเวทนาสัญญาสังขารนิพพาน ตามนับสงเคราะห์ไม่ได้ไม่มีลูกศร นับสงเคราะห์ไม่ได้ด้วยขันธ์ธาตุเท่าไหร่คำตอบเอาคำตอบผิดหมดเลยอาจารย์แก้ให้หน่อย อาจารย์เปลี่ยนลูกศรเปลี่ยนลูกศรและคำตอบสองสิบเอ็ดสิบเจ็ด ลูกศร ลูกศรมาสักนิด ลูกศรเป็นอาสัง คำตอบก็คือสองเยแรกสองสิบเอ็ดสิบเจ็ด สองสิบเอ็ดสิบเจ็ดคำตอบ
ไม่สีสีน้ำเงิน เผลอ
ในยะหนึ่งนับสงเคราะห์ได้และไม่ได้ อิทธินซีมูระชีวิตินทรีมูรีภาษาบาลีก็อิทธินริยัญจะ ชีวิตินริยัญจะอิทธินทรีอิทธิภาวะรูปชีวิตินทรี องค์นำได้แก่ชีวิตรูปชีวิตินทรีย์เจตสิกเอามารวมกัน และนับสงเคราะห์ได้และไม่ได้ อิทธิภาวะกับชีวิตรูปเป็นรูปขันธ์ ชีวิตินทรีย์เจตสิกเป็นสังขารขันธ์ในขันธ์สองอายตนะ อิทธิภาวะเป็นสุขุมรูปเป็นธรรมายตนะ ชีวิตินทรีย์ ชีวิตรูปชีวิตินทรีย์เจตสิกชีวิตรูปก็เป็นสุขุมรูปก็เป็นธรรมา ชีวิตินทรีย์เจตสิกก็เป็นธรรมาทำหมดเลยมีแต่ธรรมธรรม ก็ได้อายตนะเดียวคือธรรมายตนะเมื่อได้อายตนะเดียวธาตุก็ได้ต้องธาตุเดียวเหมือนกันเป็นธรรมธาตุ นับสงเคราะห์ไม่ได้ขันธ์มีห้าได้ละสองไม่ได้สามก็คือเวทนา สัญญา วิญญาณ อายตนะได้แล้วหนึ่งไม่ได้สิบเอ็ดก็คือโอสิบมนาหนึ่งธาตุได้แล้วหนึ่งไม่ได้สิบเจ็ดโอสิบเป็นเจ็ด นัยสาม นัยสามขันธ์ต่างอายตนะธาตุเหมือนจิตตสหโภ จิตตสหโภหิธัมเมหิ คำคือเจสิกห้าสองวิญญาติรูปสองนับสงเคราะห์ลงมาหาวิญญาติรูปสองเป็นรูปขันธ์เจสิกห้าสองเป็นเวทนาขันธ์สัญญาขันธ์สังขารขันธ์ทั้งหมดเป็นธรรมายธรรมธาตุ ตัดเวทนาสัญญาสังขารสุขุมรูปทิ้งเหลือนิพพานนิพพานเป็นเยธรรมานิพพานเป็นขันธ์ไม่ได้นิพพานเป็นธรรมายธรรมธาตุนัยสามถามนับสงเคราะห์ได้ก็คือยกไปเลยค่ะนักเกหนึ่งหนึ่ง นัยสี่ขันธ์ธาตุเหมือนกับประธานบทสัทธินริเยนะ ศรัทธาเจตสิกประกอบตายตัว เป็นสังขารขันธ์ธรรมายธรรมธาตุประกอบตายตัวหักแล้วหักเลยสังขารห้าสิบลบศรัทธาเจตสิกออกหนึ่งเหลือ อะไรสังขารขันธ์เจตสิกสี่เก้าเป็นศรัทธาเจตสิกเป็นสังขารขันธ์ธรรมายธรรมธาตุได้บทบทเทศเยธรรมาหลักคือสัทธินทรีย์ถามนับสงเคราะห์ได้ด้วยขันธ์ธาตุเท่าไหร่คำตอบคือสังขารขันธ์หนึ่งธรรมายตนะหนึ่งธรรมธาตุหนึ่ง